สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศ มื้อนี้ตู่น้อยก็พาพี่น้องออกมาທົ່ງນາເນາະ. มื้อนี้ก็มาเปิดคลิปอยู่ในถຽງ <laughs> ເພາະວ່າເຮົາອອກມາສວຍ ເພາະວ່າເຮົາມີແຕ່ມາກູ້ເຂົ້າແລ້ວກໍຖ້າປັ່ນເນາະ ເຮົາກໍອອກມາສວຍແດ່. ກະตู่น้อยนะโง่มาซื้อน้ำมันอีก เฮาก็มาแต่ซื้อน้ำมัน <laughs> กะพอดีก็บ่ได้ลงไปขน เอามา เอามา สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า. มื้อนี้ตู่น้อยกะพาทุกคนออกมาທົ່ງນາຄືເກົ່າເນາະ ເປັນນາທົ່ງຂອງເຮົາ. กะมื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้อสุดท้ายเนาะพี่น้อง มาขนข้าวแล้วกะเกียมปั่นเลยมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้เฮาขนบ่แล้ว ยังสี่ไฮ่อยู่ลุ่ม และพอดีว่ามื้อนี้ตู่น้อยกะมา กะสิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้ลงไปขนนำเขาเจ้าซ้ำ มันอยู่ไกลเนาะ อยู่ลุ่มสี่ไฮ่ แล้วกะมีแต่ซุมน้องสี่ห้าคนเนาะขน เฮากะ นี่น้องจีน่า สบายดี สบายดีก่อน สบายดี หนูงามๆ สบายดีจ้ะ สบายดีพี่น้อง เอาลูกแล้วได้นี่ บ่สายใส่แล้วได้ พอดีว่ามันสี่ไฮ่แน่นอน บ่หลายปานใด เฮาก็เลยบ่ได้ลงไป มีแต่สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จักหน่อยเกียมปั่นข้าว แล้วกะมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าปีนี้สิได้จักสอบ
แกะแล้วมันหอน
แกะบ่ อย่าแกะเสื้อแล้ว เฮามาลุ้นนำกันเนาะว่าปีนี้เฮาสิได้จักสอบเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้าวกะบ่อยากงามปานใด มันบาง มันเบาเนาะ คู่ปีนะคันแม่นมันงามได้อยู่ 50-60 มีปีหนึ่งมันได้ 60 ปลายสอบเนาะ มันงามแฮง ปีนี้บ่งามปานใด จักมันเป็นแนวใดข้าว ฝุ่นปุ๋ยบ่พอบ่หยัง ปุ๋ยเฮาก็ใส่หลายอยู่ ฝุ่นมันบ่มีฝุ่นเนาะ เฮาบ่ได้ใส่ฝุ่น มีแต่ใส่ปุ๋ย มันก็บ่อยากงามปานใดนะ เฮาก็ได้ กะมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าเฮาสิได้จักสอบปีนี้ ตู่น้อยก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง กะบรรยากาศเก่าๆ เดิมๆ อยู่ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮากะเกี่ยวข้าวยังบ่ทันแล้ว ช่วงนี้เฮากะสิมีแต่ออกไฮ่ออกนา กะเป็นจั่งใดกะอย่าฟ้าวเบื่อคลิปตู่น้อยเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจตู่น้อยแหน่เด้อ ช่วงนี้กะรู้สึกว่าช่องน่ะเงียบๆ <laughs> อยู่แต่บ่อนเก่า เพราะว่ากะเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง มื้อนี้นะอากาศดีดี ลมเย็นแฮงๆ มื้อนี้นะ แดดอยู่แต่ว่ากะลมเย็นๆ มื้อนี้นะ อากาศมันเย็นกว่าแต่ละมื้อเนาะ ลมๆ นั่น อยู่เทิงถຽງยังลม ผมปลิว ຕູນ້ອຍກະບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບທາງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ອອກໄຮ່ອອກນາ. ຊ່ວງນີ້ກະຢ່າພາເບື່ອຄລິບຕູນ້ອຍເດີ ຈັ່ງໃດກະຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕູນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ເຖິງວ່າຊິເປັນຄລິບເກົ່າໆກັນເນາະ ບັນຍາກາດເກົ່າໆ ຖ້າມີໂອກາດຕູນ້ອຍກໍຢາກໄປຫາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ໄປບ່ອນນັ້ນບ່ອນນີ້ກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ແຕ່ວ່າເຮົາກະຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາໄປໃສບໍ່ໄດ້ເນາະ ຍາກທາງຄອບຄົວ ກະຢາກໄປຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຢູ່. ຖ້າວ່າຍາມເຮົາໄດ້ໄປເມືອງ ເຮົາກໍຊິໄປຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ຢູ່ໃນຕົວເມືອງສະຫວັນນະເຂດ. ກໍຊິພະຍາຍາມຫາຄລິບໃໝ່ໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ມື້ນີ້ກໍຊິມາຖ່າຍບັນຍາກາດຢູ່ນາທົ່ງເນາະ ປັ່ນເຂົ້າ ມີສອງລານມື້ນີ້ ມີເຮືອນພີ່ນ້ອງແດ່ ມາປັ່ນສອງລານພ້ອມກັນເນາະ. ມາເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຢູ່ທາງຫຼັງແດດ ເບິ່ງດູແດດມັນນັ້ນ ມັນເຫຼື້ອມ ແດດແຮງ ເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ຄວາມມັນແດດ ແຕ່ວ່າມັນຫາກມີລົມເຢັນເນາະ ແດດຢູ່ແຕ່ວ່າກໍລົມເຢັນມື້ນີ້. ເຮົາຢູ່ຖຽງນາ ຖ້າແມ່ນກ່ຽວເຂົ້າກະຊິແດດ ຖ້າແມ່ນກ່ຽວເຂົ້າກະຄືຊິຮ້ອນຊິເມື່ອຍ. ຢູ່ຖຽງນາມັນກະເລີຍເຢັນ ລົມເຢັນ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ໃນຮົ່ມເນາະ. ເຂົາລົງໄປຂົນເຂົ້າ ເຂົາເມື່ອຍ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ອັນເນີ້ຍ. ພວງ ເຫຼືອສາມສອບ ສີ່ສອບ ເກີນໃນ 20 ດອກວະ.
ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກລົດໜຶ່ງກໍແລ້ວແລ້ວ ໃກ້ຊິລຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໄດ້ຈັກສອບນາງຂາວນະ? ໄດ້ຈັກສອບ?
70.
ສອງສອບ ເພຍໄດ້ໜ້ອຍແທ້.
ສອບໃຫຍ່
ໄດ້ສອງສອບບໍ່ ເພຍໄດ້ໜ້ອຍແທ້.
ແມ່ນບໍ່?
ບອກພີ່ນ້ອງແດ່ ໄດ້ຈັກສອບ? ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຕື່ນແລ້ວ ໄດ້ 32 ສອບອັນນີ້.
ຂອງໃຈພຽງເພື່ອດີແຫຼມາເອົາໂລດ.
ເຟືອງຫຼາຍຢູ່ເດ້ເນາະ.
ຫຼາຍ.
ໄດ້
4-50 ເຟືອງ ບ້ານ.